รวยกันหมดแล้วเหรอแม่ค้าเขาถามนะคนเขารวยกันหมดแล้วเหรอไม่มาเดินตลาดนัดกันเลยปีใหม่ไม่เดินตลาดนัดกันแล้วเหรอ รวยกันหมดแล้วไม่มากินของตลาดนัดกันแล้วนี่ แม่ค้าโอดครับปีใหม่เงียบสนิทเลย นะ โอ้โห น่าสงสารนะแม่ค้า นะครับ เฮ้ย ทำยังไงได้นะ ก็ไอเศรษฐามัน กำลังไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ทะเลนะครับไปเดินเล่นอยู่ทะเล แม่ค้าก็ขายไม่ดีเอาขายไม่ดีเอานะขายไม่ดีส่งท้ายปีครับตอนนี้ น่าสงสารแม่ค้าจังเลยวะดูแม่ค้าคงจะไม่มีความสุขนะ ขายของไม่ได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเขาเรียกว่าไปฉลองอะนึกออกไหมอย่างน้อยก็ต้องกินหมูกระทะ นะครับฉลองกับที่บ้านอะตอนนี้คือไม่มีเงินฉลองอะนะ แม้แต่เงินแบบฉลองจิบน้ำเก๊กฮวยก็ยังไม่มีอะครับ นะปีใหม่แทนที่จะได้คึกคักนะปีใหม่แทนที่จะขายของได้คึกคักคนกลับบ้านคึกคักแต่นี่แม่ค้าบอกเลยบอกอ๋อรวยกันหมดแล้วเหรอไม่มาซื้อของกันแล้วเหรอ ไม่ได้รวยแล้วครับนะ คนก็จนกันหมดนั่นแหละ บางคนก็ไอ้นี่นะชอบมาคอมเมนต์จังเลยตลาดผมมันคึกคักมาดูแถวบ้านผมกันสิ ก็ตลาดบ้านเองมันคึกคักไง แต่นี่ไงตลาดบ้านนี้มันไม่คึกคักไง บางที่ก็คึกคักอะแอดมินก็เห็นใน TikTok ตลาดกกทอย่างเงี้ยก็คึกคักดีก็เห็นแล้วคึกคักดีก็ปกติแต่ตามต่างจังหวัดเนี่ย มันเป็นอย่างสภาพที่เห็นไง แล้วก็ไม่มีใครนำเสนอข่าวเขาเลย นะ แม่ค้าตัวเล็กๆไม่มีใครนำเสนอ ไม่มีใครเป็นปากเป็นเสียง นะ มันก็ดีอยู่หรอกตลาดอื่นน่ะก็ให้มันดีไป แต่เนี่ยแม่ค้าที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาไม่ใช่แม่ค้าเหรอเขาไม่ใช่คนเหรอ เขาไม่ต้องกินต้องใช้เหรอ แล้วจะให้แม่ค้าเขาทำยังไงให้แห่ไปขายอยู่ตลาดนั้นตลาดเดียวเหรอ ตลาดที่ว่าคึกคักอะ นึกออกไหม ไม่ใช่อย่าเอาตัวเองมาตัดสินคนอื่น นะครับ นะ มันไม่ใช่ว่าตลาดคึกคักตลาดเดียวแล้วจะมาตัดสินแม่ค้าทั้งประเทศไม่ได้ต้องดูด้วยนะครับนะว่าแม่ค้าทั่วประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไงสภาพเขาเป็นยังไง นะถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆเขาไม่ถ่ายมาหรอกครับ เดี๋ยวนี้แม่ค้าเนี่ยถ่ายลง TikTok เต็มไปหมดนะ ว่างจัดไง แม่ค้าว่างจัดก็เลยต้องเล่น TikTok ปกติก็ไม่ได้เล่นหรอก ปกติก็ขายดีในยุคลุงตู่ขายดีไม่ได้เล่นหรอก TikTok พอว่างก็เลยต้องมาถ่ายลง TikTok เยอะแยะไปหมด แอดมินเอาลงแทบไม่ทันนะครับ ฮะ นะใครไม่เชื่อก็ลองไปพิมพ์ดูเอาใน TikTok มีทุกวันครับมีมาใหม่ทุกวันทุกวันนะ นะ ฉะนั้นโปรดสงสารแม่ค้าด้วยนะครับนะไอ้พวกด้อมส้มด้อมแดงก็กรุณาไปช่วยซื้ออุดหนุนก็หน่อยอยู่ตามต่างจังหวัดอะนะ แม่ค้าเขาจะไม่มีจะกินไม่มีจะอะไรกันแล้วเนี่ยเงียบมากเลยเนี่ย หันไปทางไหนก็มีแต่ วิญญาณไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรเลย นะ เขาจะอยู่กันยังไงนะครับ เขาจะอยู่กันยังไงเขามันขายไม่ได้แล้วเขาจะอยู่กันยังไง นะ ดูทีเนี่ยขายปลาแห้งหรือปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับฮะ หัดเห็นใจคนอื่นบ้างนะไอ้พวกเสื้อแดงนะไม่ใช่ว่าเอ้ยบ้านฉันตลาดคึกคักบ้านฉันตลาดคึกคัก นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ